สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่ฟ้าหม่นค่ะ เป็นไผ่ฟ้าหม่นเพาะเนื้อเยื่อ หน่อกำลังแทงสวยค่ะ ลากขึ้นโคนหน่อยนะคะ ถ้าลากขึ้นโคนแบบนี้ก็จะทำให้การตอนเง่า ตอนเง่าเขาง่ายเหมือนการตอนกิ่งอะค่ะ ตอนเง่าก็จะง่าย ลำสวยค่ะ เป็นสีหม่น เยื่อสีขาว